พุทธประวัติ การปราบอุรุเวลกัสสปะชฎิลผู้ยิ่งใหญ่ หลังจากที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว ได้เสด็จจาริกไปเผยแผ่พระธรรมคำสอนเพื่อโปรดเวไนยสัตว์ ผู้ที่ควรจะได้รับการโปรด จนกระทั่งเสด็จมาถึงตำบลอุรุเวลาเสนานิคม ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ซึ่งเป็นที่พำนักของเหล่าชฎิลผู้บูชาไฟ นำโดยอุรุเวลกัสสปะ ผู้เป็นอาจารย์ใหญ่ที่มีบริวารถึง 500 คน นอกจากนี้ยังมีน้องชายอีก2คนคือ นทีกัสสปะ และขยากัสสปะ ซึ่งเป็นหัวหน้าชฎิลมีบริวารอีกรวมกัน 500 คน ทำให้ตระกูลชฎิลนี้มีผู้คนนับถือรวมทั้งหมด 1,000 คน พระพุทธองค์ทรงทราบด้วยพระญาณว่า อุรุเวลกัสสปะ แม้จะเป็นผู้มีบุญบารมีมาก แต่ยังคงยึดมั่นในลัทธิบูชาไฟ และสำคัญตนผิดว่าเป็นพระอรหันต์ จึงทรงตั้งพระทัยจะโปรดชฎิลทั้งหมดให้พ้นจากความเห็นผิด ประทับณโรงบูชาไฟ จุดเริ่มต้นแห่งปาฏิหาริย์ พระพุทธเจ้าเสด็จเข้าไปขอพักค้างคืนที่โรงบูชาไฟของอุรุเวลกัสสปะ อุรุเวลกัสสปะได้ทูลเตือนว่า ในโรงบูชาไฟนั้นมีพญานาคดุร้ายมีฤทธิ์มาก อาศัยอยู่ เกรงว่าจะทำอันตรายพระพุทธองค์ได้ แต่พระพุทธองค์ก็ทรงยืนยันที่จะพัก โดยตรัสว่าไม่ต้องเป็นห่วง ตลอดคืนนั้นพญานาคได้พ่นพิษและแสงไฟออกมาอย่างรุนแรงหมายจะทำร้าย แต่พระพุทธองค์มิได้หวั่นเกรง ทรงเข้าสมาธิจิต และทรงแสดงฤทธิ์ตอบโต้ด้วยการเปล่งฉับพลันรังสี รัศมีหกสี และทำกายคตาสติ พิจารณากาย จนพญานาคไม่สามารถทำอันตรายได้ และในที่สุดพญานาคก็อ่อนฤทธิ์ลง ย่อขนาดตนเองให้เล็กลง จนพระพุทธองค์สามารถจับใส่ลงในบาตรได้ เมื่ออุรุเวลกัสสปะและบริวารมาเห็นเหตุการณ์ในตอนเช้า ก็ตกตะลึงในพุทธานุภาพ แต่ถึงกระนั้นอุรุเวลกัสสปะก็ยังคงคิดว่า มหาสมณะรูปนี้มีฤทธิ์มากก็จริง แต่ก็ยังไม่ใช่อรหันต์เหมือนเรา ปาฏิหาริย์ต่อเนื่องเพื่อคลายทิฏฐิ พระพุทธเจ้าทรงทราบความคิดของอุรุเวลกัสสปะ จึงทรงแสดงปาฏิหาริย์ต่อเนื่องอีกหลายครั้ง เพื่อคลายความยึดมั่นในทิฏฐิของชฎิลผู้นี้ การนำผลหว้าจากต้นหว้าใหญ่ประจำชมพูทวีป วันหนึ่ง อุรุเวลกัสสปะมาถวายภัตตาหารเช้าแก่พระพุทธองค์ แต่กลับพบว่าพระพุทธองค์ประทับอยู่พร้อมกับผลหว้าขนาดใหญ่ที่สวยงามและมีกลิ่นหอม อุรุเวลกัสสปะสงสัยว่าพระพุทธองค์ไปนำมาจากที่ใด ทั้งที่ก็อยู่ด้วยกันตลอด พระพุทธองค์ตรัสว่าทรงไปนำมาจากต้นหว้าใหญ่ประจำทวีป การนำดอกปาริชัตตกะจากสวรรค์ อีกวันหนึ่ง พระพุทธองค์ทรงแสดงปาฏิหาริย์โดยนำดอกปาริชัตตกะ ซึ่งเป็นดอกไม้ทิพย์จากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มาให้ อุรุเวลกัสสปะยิ่งประหลาดใจ เพราะรู้ดีว่าเป็นดอกไม้ทิพย์ที่อยู่ในแดนสวรรค์เท่านั้น การเนรมิตทางจงกรมและสระน้ำ บางครั้งอุรุเวลกัสสปะเห็นพระพุทธองค์ทรงจงกรมอยู่กลางอากาศ หรือทรงเนรมิตสระน้ำขึ้นมาเพื่อสรงน้ำในยามร้อน เป็นการแสดงถึงฤทธิ์ที่เหนือธรรมชาติอย่างต่อเนื่อง การทำให้ฟืนผ่าตัวเอง เมื่อถึงคราวที่อุรุเวลกัสสปะจะก่อไฟบูชา แต่ไม่สามารถให้ฟืนติดไฟได้ เมื่อขอให้พระพุทธองค์ทรงช่วย พระองค์ทรงแผ่เมตตาจิตทำให้ฟืนทั้งหมดลุกติดไฟขึ้นเองอย่างน่าอัศจรรย์ ปาฏิหาริย์เหล่านี้ทำให้อุรุเวลกัสสปะเริ่มคลายความยึดมั่นในความเชื่อและทิฏฐิของตนเองลงเรื่อยๆ แต่ก็ยังไม่รับอย่างเต็มที่ว่าพระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์ การเปิดเผยความจริงและการอุปสมบท เมื่อพระพุทธองค์ทรงเห็นว่าอุรุเวลกัสสปะมีจิตใจที่เปิดรับแล้ว และพร้อมที่จะฟังพระธรรมคำสอนที่ลึกซึ้ง จึงตรัสถามอุรุเวลกัสสปะตรงๆว่า ดูก่อนกัสสปะ ท่านยังคิดอยู่หรือว่าท่านเป็นพระอรหันต์ อุรุเวลกัสสปะรู้สึกละอาย และตระหนักว่าปาฏิหาริย์ที่ผ่านมานั้นเหนือความสามารถของตนเองอย่างแท้จริง จึงก้มกราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพระองค์ยังมิได้เป็นพระอรหันต์เลยพระเจ้าข้า เมื่อนั้นอุรุเวลกัสสปะพร้อมด้วยบริวารชฎิล500 คน ก็ได้พร้อมใจการทูลขออุปสมบท เพื่อออกบวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ทรงประทานการอุปสมบทด้วยวิธี เอหิภิกขุอุปสมปทา ซึ่งเป็นวิธีที่ทรงรับผู้ที่ศรัทธาเข้าสู่ความเป็นพระภิกษุโดยตรง
การแสดงอาทิตตปริยายสูตรและการบรรลุอรหัตผล หลังจากอุปสมบทแล้ว พระพุทธองค์ทรงพาภิกษุชฎิลทั้ง 500 รูป ไปยังคยาสีสะ ซึ่งเป็นเนินเขาใกล้แม่น้ำคยา ณ ที่นั้น พระพุทธองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนาที่ชื่อว่า อาทิตตปริยายสูตร พระสูตรว่าด้วยสิ่งทั้งปวงเป็นของร้อน ในพระสูตรนี้ พระพุทธองค์ทรงชี้ให้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลก ไม่ว่าจะเป็นตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ธรรมารมณ์ รวมถึงความรู้สึกสุข ทุกข์ และเฉยๆ ที่เกิดขึ้นจากสิ่งเหล่านั้น ล้วนเป็นของร้อน ร้อน เพราะถูกไฟเผาผลาญ และทรงอธิบายว่า ไฟที่ว่านั้นคืออะไร ไฟคือราคะ ความกำหนัดยินดี ไฟคือโทสะ ความโกรธ ไฟคือโมหะ ความหลง และยังร้อนด้วย ชาติ การเกิด ชรา ความแก่ มรณะ ความตาย โสกะ ความเศร้าโศก ปริเทวะ ความร่ำไรรำพัน ทุกข์ ความทุกข์กาย และอุปายาสะ ความคับแค้นใจ เมื่อภิกษุทั้ง 500 รูปได้ฟังพระธรรมเทศนาอาทิตตปริยายสูตรนี้อย่างตั้งใจ ก็ได้เกิดปัญญาเห็นแจ้งในความจริงว่าสรรพสิ่งทั้งปวงล้วนไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น จึงละความยึดติดในสิ่งทั้งปวง และบรรลุเป็นพระอรหันต์ทั้งหมด ไม่นานหลังจากนั้น น้องชายทั้งสองของอุรุเวลกัสสปะ คือนทีกัสสปะ และขยากัสสปะ เมื่อเห็นพี่ชายและบริวารออกบวชและบรรลุธรรมแล้ว ก็ได้มาขออุปสมบทและบรรลุเป็นพระอรหันต์เช่นกัน ทำให้พระพุทธองค์ทรงมีพระอรหันตสาวกเพิ่มขึ้นถึง 1,000 รูป ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มั่นคงสืบไป เรื่องราวนี้แสดงให้เห็นถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธเจ้า ที่ทรงใช้ทั้งปาฏิหาริย์เพื่อลดทิฏฐิ และทรงใช้พระธรรมคำสอนที่ลึกซึ้ง เพื่อนำทางให้ผู้คนได้บรรลุธรรมสูงสุด คือพระนิพพานครับ